โอ้โหซีซั่นที่แล้วผมเกิด ผมเกือบขึ้นห้าพันแล้วเพื่อนเกียร์ ซีซั่นที่แล้ว อยู่สี่พัน มันก็ร้อยอะไรอ่ะจำไม่ได้ ร้อยห้าสิบบาท ห้าสิบบาท เกมนี้เจ็บจริงด้วยไง ในเกมนี้จริงด้วยไง เดี๋ยวมีคนตามมาเองเลย
อย่าไปกลัว ถ้าไม่ไหวก็ หนี
Double kill.
เกือบตายแน่ยิงคนเลย
ไหวไหม
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวเองระวังนะ รถอ่ะ นี่มันเหมือนมีตัวขับรถนะมอเตอร์ไซค์
โอเค โอเค ปล่อยไปก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ไอ้นี่อ๋อชุดแปลงร่างนึกว่าชุดอะไร ชุดโคตรเท่เลย
Triple kill.
มาด้วยกันแท้ๆหลอนซะงั้น ตัวนี้คมนะ เอาเรื่องเลยตัวเนี้ย ใช้ปืนอะไรไว้ตัวนี้
วะเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ ยาก็ไม่มีด้วย มันเล่นปืนอะไรวะโคตรแรงเลย โอ้โหยายาผมไม่เต็มอยู่ผมเล่นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เยอะว่ะ
สวยแล้วเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน อยู่บนบ้านกับลุงก็มีตัวหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวลุงมีตัวนะ
ลุงขึ้นไม่ได้เนี่ย
ใครวะ บ้า บ้าดิ อ้าวตัวรถลงแล้ว ลงมาสักโอ้มันบวกกันลงไปแล้ว ยังไงลุงมันลงมาแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันลงมาแล้ว ไอ้ตัวที่มันยิงบาเลสผมอะ
Quadra kill.
และลุงเชิงนักแข่งจะเอาสองหรือไม่เรามาลุ้นกัน
Dominating.
โอ้โห โคตรเวอร์ โอ้โหหาที่ไหนได้ครับ ลุงแบบนี้เล่นโคตรตึงเด็ด โคตรตึงเด็ด สอนวิชาผมเลยอ่ะทำไมตึงจังอ่ะลุง
ลุงมีเหรียญนะแต่ไม่มีที่ชุบอ่ะ
เดี๋ยวโดนลัดเออ
Unstoppable.
ทำไมมันตึงแบบนี้ครับตัวไอ้วอลุง ตัวไอ้วออะไรเป็นหนามเป็นหนาม ไอ้วออะไรไอ้วอสปลาด เอามันดีเอามันโดนไอ้ตัว บ้านไม้ยิงแล้ว ผมว่านะ
จะไปหาตู้ที่ไหนวะเนี่ย
ผมจัดไว้ตัวนี้ ลุง ระวังหลังมา เอามาดิ ลุงผม บอกว่าไม่ไหว แล้วก็ โอ้โห วี เอส ไอ้เหี้ยไก่หาย ถ้าวี
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่บวกแล้วบวกแล้ว
เอส ตะมึงนะ